ครั้งแรกของงานย่าโมครูมวยนักมวยโคราชกว่า 2,000 คน ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายสมเกียรติวิริยะกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในกิจกรรมไล่ลำแม่ไม้มวยไทยโคราช รำลึกถึงวีรกรรมอันหาญกล้าของท้าวสุรนารี ตามโครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นและมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมศิลปะมวยไทยโดยมีครูมวยนักมวยจากโรงเรียนต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมากว่า 2,000 คนร่วมในกิจกรรมทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมมวยโคราชแก่เด็กเยาวชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ได้สืบสานรักษาต่อยอดมรดกภูมิปัญญาด้านศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวมวยโคราชให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายเพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมของท้าวสุรนารีเนื่องในงานวันฉลองแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีประจำปี 2568 ตลอดจนเป็นการบวงสรวงสักการะบูชาครูบาอาจารย์บรมครูมวยไทยและบรมครูมวยโคราช เพื่อเป็นการสร้างกระแสความรักถิ่นรักบ้านเกิด และความภูมิใจในมรดกภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษสร้างไว้ นายสมเกียรติวิริยะกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่า มวยโคราชเป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวที่อยู่คู่กับเมืองนครราชสีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงปัจจุบันเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมด้านศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวที่บรรพบุรุษสร้างสรรค์ไว้ให้อย่างมีคุณค่าจนกลายเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ชูอัตลักษณ์ท้องถิ่นของจังหวัดนครราชสีมาซึ่งการไล่ลำแม่ไม้มวยโคราชสื่อถึงศิลปะการไหว้ครูแบบโบราณถ้าแม่ไม้มวยสายโคราชที่กำลังจะสูญหายอย่างไรก็ตามจังหวัดนครราชสีมาได้ผลักดันการไล่ลำแม่ไม้มวยโคราชให้เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ และเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของไทยให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย